การบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า ด้วย โค เอช เอส กำลังสองโปรแกรม โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบุรีเขตหนึ่ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก และมีอัตราผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ทำให้ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบ และเร่งดำเนินการหาแนวทางในการแก้ปัญหา และจากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การบริหารงานของนายบดินทร์ธรรมสังวาล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติณสถานศึกษา นำโดยนางสาวอัยลาเย็นตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง ในการนำนโยบายการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า มาใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านลิ้นช้างมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวมทั้งสิ้น เจ็ด ห้องเรียน โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม ตามประกาศของสบค เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามปกติได้ ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้โรงเรียนจัดทำการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ กระทรวงศึกษาธิการจึงมีแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ห้า รูปแบบ ได้แก่ On-site On-hand On-air On-demand และออนไลน์ กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านลิ้นช้างดำเนินการบริหารจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยมีการนำแนวคิดวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ มาใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนางาน โดยผู้บริหารและคณะครูร่วมกันสำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขั้นการวางแผนเป็นการออกแบบนวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วย โค เอช เอส กำลังสองโปรแกรม ซึ่งได้มาจากขั้นตอนของการสำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ขั้นปฏิบัติตามแผนเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอน นักเรียน หรือผู้ปกครอง เพื่อการนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น Community Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและปลูกฝังจิตสำนึกเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีและการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น Home Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการประยุกต์การเรียนรู้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของนักเรียน รวมทั้งการดูแลป้องกันสุขภาพของตนเองและสมาชิกในครอบครัวในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า School Based Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผสานความรู้ให้กับนักเรียนผ่านกิจกรรมการบูรณาการรายวิชาหลัก ได้แก่วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Self-Directed Learning เป็นการเรียนรู้ตามความสนใจที่ให้นักเรียนเลือกรับผิดชอบในการวางแผนการเรียนของตนเอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด การวางแผน และการดำเนินกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จด้วยตนเอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ค้นพบความสามารถ และรู้จักแนวทางในการพัฒนาตนเอง โดยครูผู้สอนแต่ละระดับชั้นจะนำแนวทางการจัดการเรียนรู้ทั้งสี่ด้าน ไปใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย และจัดทำเป็น Knowledge Tank มอบให้กับนักเรียนทุกคนเป็นรายสัปดาห์ มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน เพื่อให้การบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วย โค เอช เอส กำลังสองโปรแกรม เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นการตรวจสอบ เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการจัดการเรียนการสอนจากการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วย โค เอช เอส กำลังสองโปรแกรม ซึ่งการดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผล นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง เป็นผู้ดำเนินการติดตามในทุกๆรายสัปดาห์ อีกทั้งยังมีการนิเทศติดตามจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ภายใต้กิจกรรมห่างไกลไม่ห่างกัน ขั้นการพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยโค เอส เอส กำลังสองโปรแกรม ส่วนใหญ่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ โดยครูได้ดำเนินการติดตามและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนบางส่วนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความพร้อมในการเรียน โดยการขอรับการสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ใหญ่ใจดี เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ทั้งนี้ ผู้ปกครองและนักเรียนได้ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยโค เอส เอส กำลังสองโปรแกรมเป็นอย่างดี